วรจักรแค่ปากซอย ลูกค้ามาจากอยุธยาบอกว่าจิบจิบ นี่เป็น Civic นะครับ FE อีกคันหนึ่ง นะครับ พี่เขาเอ่อเห็นในรีวิวแล้วก็เดินทางเขามาติดตั้งเลย นะครับ มาจากอยุธยาเลยนะครับ อ่าก็จะมีส่วนของพวงมาลัยด้วยนะครับ แล้วก็ ชุดเกียร์หัวเกียร์แล้วก็ประตูที่ช่างกำลังใส่อยู่นะครับ อ่าเดี๋ยวลองดูนะครับว่าติดเสร็จแล้ว ออกมาหล่อแค่ไหน เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูครับผม แต่งเต็มครับคันนี้เบาะนะครับ Recaro นะครับ เราก็เดี๋ยวเพิ่มชุดภายในคาร์บอนเข้าไปด้วย